สบายดีพี่น้องสบายดีเบิร์ดสุขุทุกคน มื้อนี้พอกันยามค่ำคืน โอ้ยดอกเห็ดพี่น้องเลย พูดกระดอกกระเดีย
โอ้ตุ๊
หลายหลายพูด มื้อนี้มากับเบาดวงผู้อยู่พังนะพี่น้อง ผู้แถวนะ ดื้อนะ
สวัสดีพี่น้องเมื่อทุกคนมาเก็บเห็ดนำกันเด้อมื้อนี้เด้อ
นั่นนั่นมาอนามัยเลยอนามัยเลยผู้แถวเงาติ้วนะ โอ้ หลายหลาย
ว้าย
หลายกระดอกกระเดีย
บ่เคยจะเถื่อได้นี่นะ
มาครั้งแรกกับเบาดวงเลยนี่
อ้าวตัวบาดเดียวดาย
หลายกระดอกกระเดียผู้ หลายอีโหล โอ้ยก็ ถ้าก็เห็นเห็ดออกลายขนาดนี้พี่น้อง ก็บ่เคยทายเห็ดดอกงามปานนี้จักเทื่อ
อ้าวโธ่บ่เคยพอนักเถื่อบาดแบบนี้
โอ้ ย พูดพูดพูด
ว่าแต่เก่าเห็นแต่
เป็นไง
เคยมองระดอก
มันละดอกอันนี้นี่เป็นปุ่มเลยอันนี้
เฮ็ดอันนี้ก็มีน้ำบาด
นี่ละหมาก พูดเบาดวง มางมไม่ลงเสือได้พี่น้องเลย
มันฮอด
มันหอดอากาศเอ้า โอ้แต่อ๋อสูนหักครับ งมไปซื่อก็ได้
ปกติก็คอยไปมันก็อะไรอยู่แล้วบ่ได้
โอ้
ไปใส่เสื้อ
กระดอกกระดอกกระดอก จะคิดอะไรอันนี้แต่แต่แย่งพี่น้องเอ้ย
ตุยทิมนะ
หึ
ตุยทิม
ตุยไหน
ห้วยมือปัดทิมเบิด
<laughs>
<laughs> ถอดมันจือว่าเท่าหาเว้านะบอกกันน้อยๆนั้น มันห่วงเฮ็ดมันตุยทิมนะ เออมุนเบิดเอาในแม่เจ้ามันตุยทิมมุนเบิดแล้วเอาในแม่เจ้ามาใช่
เก็บเก็บเก็บ ตูทาดอกอะไร สะออน เก็บไว้เป็นที่ระลึก หลายกระดอกกระเดี่ยโอ้ยพี่น้องเลย ไม่อยากจะพันละหน้า
อ๋อโธ่มีมือนี่แล้วหมานหาเห็ดกัน
ถึงว่าให้ดวงเขากันมาจากมันนี่
ไปแต่เก่าก็
จังว่า พูด
อ๋อ
อยากบรรยายความลาย
บ่เคยพอเห็ด
นี่พอความเคย
บ่เคยหา
มันบ่เคยหากลางคืนบ่าวดวงของเรามาครั้งแรกคือกัน คงเห็นแต่เขาการดอกอันนี้ข้ามมาการน้ำมู
เป็นแบบนี้เนาะจะเป็นกะ
มันเป็นแบบนี้เฉพาะกระจังการกลางคืน
ปลาตัวเหาะดิ
หลาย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  หลายขนาด เก็บเก็บ อ่ะเอาอุปกรณ์ให้บ่าวดวงจิ้ม ความสะออนเห็ด
บ่ต้องเอาตีนมันนำเนาะเฮา ต้องเอาตีนมันบ่ต้องเอาเนาะ
ดักเลิกๆก็ได้
ลึกๆจังหน่อย
เออ
นี่เนาะพ่อเนี่ย
อืมได้เรื่องสำนัก
เออเดี๋ยวตีนมันนำ
หลายหลาย
คนมากก็ คนมากคิดไป
มาไปปิดไพ่ไว้รถบอก
คุณมาปิดไพ่
คอยถ่ายเด้อรถบอก อย่ามาอย่ามาคอยถ่ายเด้อ
ได้อยู่
เออ เขาเจ้าก็ย่างกายเลยแล้วน่ะ
ได้คือมาเอาวันไลน์เถื่อมันไปหาเก็บต้องเอาเก็บต้องคางก่อนบ่ เก็บต้องคางก่อนนี่นี่เงานี่
เออข้างๆก่อน
เงานี่กำลามเงานี่
โอ้ขาจ้ะ
มือจะขอดรูปเลยผมเป็นใบตองนี่ใกล้ๆทั้งหมอทั้งผุนทั้งตีพวกเข่าหมอนะ ใกล้ๆมองตัวนั่งตัวรูปใบตองไปนะเออนะหันแหละ หันละหันละ
ลอยขนาดนั้น
ลายลีมูนี่
โอ้ยมันในห้องบัด
พอของคนนั่งอยู่หมองเก่าพี่น้อง <laughs> ก่อนนี่ก่อนยางไปข้างนั้น พี่ฝนยังเมาอยู่ข้างนั้นอยู่เพราะว่าเห็ดมันบ่ได้ออกแต่ข้างนี้ข้างเดียวข้างนั้นมันก็ออก อ้าวเอาไม้ นั่นทั้งมันบ่าวขอดเพิ่น อยู่มุมข้างนะพี่น้อง
โอ้
มื้อนี้มากันสามคน หากอีกจักหน่อยอาจจะมีหลายกว่าหัน เพราะว่ามื้อนี้ก็ถือว่าเฮา ใส่มามาเร็วมา
มาเร็ว
มาเร็วมาตัวแรง
อืม
เขามาโลด
ตั้งเรียบทันครับ
มันบ่ทันเพราะว่าเห็นพ่อบ้านว่าเขาบแบกเสียมไปแต่หัวแรงพุ่น
โอ้ยแบกกัน
แบกไปใส่บ่
มันไผมันมัน
มันไปมันๆเนาะ
แม่แนวมันแล้วมันอ่ะ
ดอกเห็ดพี่น้องในหลือไม้เลย โอ้ย บ่อยากจะบรรยาย มีแต่เห็ดกับเห็ด
เพราะมันห่อนอยู่เอาอย่างนี้เนาะ
ไม่ได้มาเก็บข้างนี้นี่
นี่นี่นี่มา
โอ้ย
ครับนั่งใส่ก็คักบ่ได้
เอาแล้วนะจากสามตาแรงจากมือ
เมียน ไปช้างตาเนาะ
ถามได้ได้ถือมาสองตาไม่ใช่สามตา
ลงบ่
สองตาไหน
เอาไปซื้อตาเอาบ่ก่อนนะ
เออคือได้
โอ้ยยาดอกตาเขาใหญ่อยู่
เอาสองตาซะ
ตาว่า
ตาโอเคแล้ว
ใจเย็นๆก็ได้
เนาะ
นิ่งมานะเลย มันมีผ่อน มีแพ้ว่าชิมาหยา
ไปดอกเห็นสามคนก็บ่กล้าเข้ามาดอก <laughs> มาผู้เดียวก็จะมาญาติเอา
เบิดแล้วเขาก็ว่าเนาะ
โอ้เอวมันนะ
โอ้ย
เป็นแต่ดอกเห็ด เอาบนแป้นนี่
หมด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 
อืมเอาหมดนะหางหมดแดงมือนะฮักออก
หมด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  หมดแดง
หมดแดงปุ่นอะไรมาค้างพี่ใช่นะ
อืมไปข้างผมไปข้างผม
โอ้ย สมสมุดนี่บ่ย่านนะสมุดนี่สมุดแดง คันเห็ดลายปานนี่
บ่ย่านนกเวียนเอาเจ้าอยู่ชั้นนะเจ้าสิร้ายได้หมด
ขนาดว่าน้ำหกมาหกเขาเจ้าก็ยังทางจนเป็น
ครั้งแรกในชีวิตที่มันยังเห็ดปัวพ่อ
เคยคือกันบ่ซะ
เออ
ตั้งนั้นก็บ่เคย
ไม่เคยได้ ครั้งแรกในชีวิต
มันยากมันยากมันยากก็ใช้กระตาก็ได้เด้อ
เออใส่กระตาแล้ว
คันว่ามันใช้ถุงยางยากก็ได้
เอาไปถอกเลย
ใส่น้ำกันนี่แหละเมื่อจะปั้นกันเก่า
เอา กระตาไปเพิ่น
กันกัน
เพิ่น
มาน้ำกันเถอะ
เออจะอ่อนแถวเลี้ยวไปในเงาไม้ไม่ได้ดอกเห็ด
เห็นได้บ่
ย่างย่างขางนี้ยัง ลุกมาขางเออนั่นละขางนี้ยังดอกหนึง ตำเลี้ยวไปเห็น
เออ อืมได้ใช่
เอามันขับให้มันเหลือ
อื่นออกได้นี่เนาะ
มา
หานะโอ้
เข้าไปนะเอาทางนี้เบิดก่อนนะนี่นะ
เอาไปพูดเลย เอามา
โอ้มาลงเฮือนมาเนี่ยบ่ได้คิดเลยได้ว่าสิมานปานนี้
เออก็บ่ได้คิดกันมาสามคนสิได้เฮ็ดอยู่บ่คิดว่า
มาเมื่อนี้เพิ่นมาจะเจือ
มันเฉย
บัดมานเฉย
ข้างลอกเว้นแถวนี้มันเขาหาเบิดแล้ว จนเอาเป็น
อ๋อ
คือบ่คือสิบ่รอดเรือเลยแหละ
ก็ เนาะ ถ่ายรูปเลย
ถึงจะได้ผู้พี่อีท้ายผมยังหลายนี่
ถ่ายแล้ว
ประวัติศาสตร์
จากรูปจากใดพอแต่ลงสตอรี่เนี่ย เฮ็ดนะ
มามาเก็บเห็ด
ถ่ายไว้โลกจื้อ
อืม
<laughs> ปีในปีสองพันยี่สิบสองนี่เรามาเก็บเห็ด ไปเห็ดหมูใหญ่
อีนี่ค่ะอีนี่ เนาะขอเฮ็ดหมูไง กะลาหน่อย นี่ใช่ไหม
เงาเฮาหลุมหักอันหนึ่งนะหั่นนะ เออนั่นแหละ
แล้วเก็บรถเท่านั้นนะอยู่ใต้นะ
ตื่นเช้ามาเขาจะบอกว้ายเลยนะ
เขาเอาบักหลายมาแล้วเนาะ
เออ ผมเอาบักล่า
อ้ายฉันบ่เห็นเฮา
เอาไปเอาแต่ข้างนะเพราะว่าอีกแล้ว
พวกช่วยก็ช่วยแท้ๆได้พวกช่วยน่ะก็ได้มาพ่อแต่มึงเขาเอาแท้ๆได้
แม่ขอแม่ โอ้ เขาก็ถูก เสียที่เดี๋ยวห่างมันบ่เลิกเนาะ
ดีนะฮะบ่เลิก มันหักเลิกที่มันขุดวอลได้เถื่อ
นั่นได้เนาะ มันเห็นรถจักรมาแล้วมอไป
โอ้ยแจ๊กกระดูก
<laughs> ก็บอกกล้าเข้ามาดอกสามไฟปันนี่ จากนี้มาอยู่แคมทาง
ใช่เลย
จนมาเห็ดออกเห็ดออกแคมทาง
อืม คักขนาดนะมักออกคือยังแคมทางนะ
คนออกไกลเผิดคนคนจะบ่เห็นแต่ที่เน่าทิมละล่ะเพิ่นออกมาให้คนกิน
อืม
ต้องออกแคมทางจักหน่อย ดักๆก็ได้ใจ ว่าดักๆเสียมลงเลยเด้อ
เอากลัวนี่เนาะ
มันจะสั่นเกินไป
อืม สั่นอะไรก็คักแล้ว
พอดีแต่ว่าสั่น
เอาได้ละสั่น
เฮ้ยน้องสาว
เอาไปหน่อยลายผัด ล่างยาก เอาไปซ้ำกินได้ จงไว้ให้เพิ่นนำ เอาเบิด
เอาอื่นเนาะ
เอาเบิดบ่ได้เด้ จงไว้ให้เจ้าของเพิ่นผู้เพิ่นปลูก มันเจ้าของผู้อื่นนอก
ปลูกปลูกไม่บ่
เจ้าของเพิ่นปลูก
จวด จวดมานี่
มีบ่าวดวงแก่เสือมาตอนนี้เหือคนแตกแล้วเก็บเห็ด
สัตว์เนาะ
<laughs> อากาศร้อน
ว่าน่ะเพิ่นจะเมื่อยได้เพิ่นจะเมื่อยอีก
เมื่อย
เออยังบ่
เขาเศร้าเมื่อยแล้วมาเฮ็ดเห็ดนี่
เออเพิ่นมาพ่อฮอดปลาเฮ็ดพอโอ้ยคือเมื่อยแท้พอยังบ่ได้ฮอดปลาเฮ็ดกะ
มาเห็นมาเห็นเห็ดอะผัดพอเก็บว่ะ
แต่ละคนก็เบิ่งเบิ่งเลียวเห็นกับว่าว่าฮ้อนแล้วไม่ต้องไอ้คืออะไรทุกคนแล้ว
โอ้ย เหลืออะไรพย่อยแล้ว เออง่าย
โอ้ ยุบไปก็เดียวบ่มีพอได้ว่าฮัก
แต่ดอกเห็ดมึง
ชั่วชั่ว เดี๋ยวนี้ก็มีวะ
นี่ สรุปแล้วกลางคืนเนี่ยมันต่อไพ่พี่น้อง ต่อไพ่เลยเห็นไว้
เอามาบหรือบ่
เอามาบโลน
คอยผมไปอยากเห็นหูล่ะ
อ้าว ถึงแล้วยังแจ้งเขามาขับมา
บอกว่าเพื่อนยังหาน่ะบ่อยากเห็นคะแนนนี่นะห้อยแก้วอยู่เนาะ แอนอยู่เนาะ
ดอกเห็นก็ยังหาให้ดอกมาสิ เก็บจนเหี่ยน้ำมันเก็บไว้
ข้าเอาไปให้เงี้ยงงูใหม่เลยยังเขามาเอาก่อน โอ้เกือบครึ่งกระตาเลย
หมู ข้างนั้นนั่นก็ครึ่งแล้วเนาะ
โอ้ย เดี๋ยวเครื่องคือกันได้
นี่มันที่ไม่ได้ครึ่งกระตาแล้วบ่สองกระตามารวมกัน
อย่าเอาเต็มตาจังเมื่อ
จ้าเนาะ
สองตาเขาว่ะ
สองตาและเต็มตาสองตานี่นะ บ่เต็ม
กระเทียสามมันก็บ่ได้เนาะเป็นไปบ่ได้
เป็นบ่ได้เอาพิมพ์ตื้อมาแต่สองตา ไปกล้องก็เฮ้ย
ฮะ บ่กล้องบ่
ไปกล้องไว้
อ๋อบ่ออก
บ่ออกแล้วปีหน้าหาบ่เห็นนี่นี่
นี่ไปกล้องเลยดิ
กล้องก็จะปีหน้ายับอยู่บ่ไกลปานใดตัว
บ่อยากออกกล่อง นี่นะ
จังได๋กลางคืนจังเพิ่นบ่เห็น กลางเว้นยังพอโลขึ้นมาโอ้มันกองเห็ดเฮานี่ โอ้ยสองดอกสามดอก ดอกบักใหญ่นะ
กินบ่ได้ เลยนี่เนาะ
เห็ดในกระตาเนาะประมาณนี้
ตาเดียวได้เนี่ย
ตาหนึ่งตา
ยังอีกตาหนึ่งได้น่ะ
ตาหนึ่งทั้งคุณ นี่แหละเห็ดที่หาได้คืนนี่พี่น้องถอกองกลางคืนอยู่ ตอนนี้ยังนั่งพักผ่อนหายใจอยู่พี่น้องเอ้ยหายใจมันทั่วท้อง ฮ้อน มาฮอดบอนนี่กับพากันปั้นพูดเลยพี่น้อง สามพูด
ตกพูดเลย
ตกพูดแล้วนี่ ตกพูดสามคน
จีนฉัน
<laughs>
ไม่เดียวฉัน
เม่นบอกเลยเด้อพี่น้องเอ้ยตัวใดหน่อยตัวใดใหญ่
น้อยหน่อยน้อยใหญ่อยู่
นึกว่าสำคัญบ่เฮ้ยแน่ใด
ที่
กองใด
ที่พูดไต่ข้างมันจัก <laughs>
พูดใต้ข้างได้ที่น่ะ
ก็คือสิประมาณใดประมาณนี้ได้พุละโลกะว่ากะว่าพี่น้องกะเอาคือสิได้ดอกพุละโลนี่
เบิ่งมันเด้อ ทั้งขี้ดินพร้อมนะ
ทางขี้ดินพร้อม ดอกบักใหญ่ครับวิธีดอกจุ่มๆงามๆหนึ่ง
เอาเอาเอาบาดนี้เอา
อ้าวอยากเอาก็เอาบาทนี่
เอาเอาเอาหัวปันเอาบ่เอาเอาน้ำหลัง
ก่อนก็ได้ ผู้ปันก็เอาโลดบ่ได้ให้ เอาโลดนะโมเมนต์พูดสิ้น
บ่ คือกันนั่นแหล้ว
คือกันก็เอาโลดนะมันคือกันนะ
เฮ็ดคือกัน
เอาเอาเอาบ่ได้ถือยังนะเอาโลด
บ่บ่ถือเจ้าถือกระตาเอาเอาโลด
อ้าว ใครก็บ่เอาบาท
ถือเอาถือโทรศัพท์กับมีดตอน
โอ้จัก
อ่ะปิดสำนีพี่น้องเอ้ยพอพอพอจบเลิกดื่นเที่ยงคืนนอนก่อน แล้วพี่นี่สบายดี
ถอดเอา